หนึ่งคำถามนะคะที่เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยมากนะคะนั่นก็คือเราจะออกจากความทุกข์ที่มีณปัจจุบันนี้ได้ยังไงนะคะอ้อยบอกว่าตามประสบการณ์ของอ้อยแล้วเนี่ยนะคะอ้อยมองว่าความทุกข์เนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่เรื่องนะคะแล้วมันเรื่องที่มันแบบผู้คนมีความทุกข์มากที่สุดเรื่องแรกก็คือเรื่องเงินนะคะสองก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์สามก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ นะคะ คีย์สำคัญนะคะถ้าจะตอบคำถามนี้นะคีย์สำคัญนะคะที่อ้อยพบก็คือว่า หนึ่งก็คือคุณจะต้องหยุดฝืนนะคะ หยุดฝืนเพราะว่าความรู้สึกทุกข์หรือว่าความทุกข์ที่เรามีเนี่ยมันคือสภาวะของความต้านทาน นะคะ คือความทุกข์นั่นแหละคือเราไม่มีความสุขนั่นแหละคือเราอยู่กับความจริงตรงหน้านะคะเราอยู่กับความคิดนะคะคิดถึงปัญหาคิดถึงความทุกข์คิดถึงการหาวิธีการออกจากสิ่งนั้นนะคือเราวนๆซ้ำๆอยู่แบบนั้นนะคะ การหยุดฝืนของอ้อยก็คือการที่เราอะค่ะจะต้องปล่อยวาง อัตตาตัวตนเนี่ยของเราออกไป นะคะปล่อยวางการต้องการการยอมรับ ปล่อยวางนะคะ เขาเรียกอะไรการรักษาเครดิตของตัวเอง ปล่อยวางนะคะ เขาเรียกอะไรจมไม่ลงอะนะคือคนอื่นอะจะมองฉันเนี่ยไม่ดีไม่ได้นะคะฉันเนี่ยจะ ถูกมองไม่ดีในสายตาคนอื่นไม่ได้หรือว่าครอบครัวเนี่ยจะเห็นว่าเราเนี่ย ล้มเหลวไม่ได้แฟนนะคะจะผิดหวังในตัวเราไม่ได้หรือว่ามีผู้คนอีกหลายคนนะคะที่ รอการแบบ support จากเราอยู่อะนะคะคือเราเนี่ยนะคะยังจะต้องฝืนทำสิ่งนี้ต่อไปอันเนี้ยมันเป็นสภาวะของความต้านทานใช่ไหมมันเป็นสภาวะที่เราต้องทำสิ่งนั้นต้องทำสิ่งนี้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าหัวใจของเราอะค่ะนะคะถ้าเรามีคำถามเนี้ยแสดงว่าหัวใจของเราเนี่ยบอกชัดว่าตอนเนี้ยคือเราไม่มีความสุข นะคือเรามีความทุกข์อยู่นั่นเองนะคะ ถ้าคุณนะคะออกจากทุกข์ไม่ได้คุณจะสร้างชีวิตใหม่ไม่ได้คือคุณจะวนลูปอยู่แบบนั้นถ้าคุณนะคะไม่สามารถที่จะสงบใจได้เนี่ยชีวิตก็จะยังคิดแล้วก็ตัดสินใจเนี่ยเหมือนเดิมแล้วก็เกิดการสร้างซ้ำนะถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของพลังงานเรื่องของ กฎจักรวาลที่เรียกว่ากฎแห่งการดึงดูดนะคะฉะนั้นเนี่ยคีย์สำคัญเมื่อเรามีความทุกข์เนี่ย คือขอให้คุณหยุด แล้วยอมรับมัน ยอมรับมันจากนั้นนะคะวิธีการนะคะที่คุณจะสามารถสงบใจได้เนี่ย นะคะก็คือการที่เราต้องกลับเข้ามานะถามหัวใจเราเอง ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งเนี้ยที่คุณมองเห็นที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ย มันใช่สิ่งที่คุณต้องการไหม มันใช่ความเป็นของคุณไหมแน่นอนว่าทุกคนจะบอกว่ามันไม่ใช่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการใช่ไหมแล้วสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันคืออะไร นะคะถามกลับเข้าไปในหัวใจ นะคะตอนนี้เรายังอยู่ในขั้นตอนของการที่เราเนี่ยจะพูดคุยอะค่ะกับความรู้สึกของตัวเราเองนะคะ เมื่อเราได้คำตอบที่หัวใจเราบอกว่าเราต้องการ มีต้องการเป็น อะไรเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไรอะไรคือสิ่งที่เราปรารถนาต้องการแล้วเนี่ยนะคะ เมื่อนั้นเนี่ยอ้อยเรียกมันว่าเราจะรู้หัวใจตัวเอง เราจะรู้หัวใจตัวเอง แล้ว เมื่อเรารู้หัวใจตัวเองอะค่ะ เราจะเริ่มฟังเสียงหัวใจเราเอง เราจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับคำว่าจะต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ตามที่คนอื่นอยากให้เป็นตามที่คนอื่นอยากให้ทำหรือสิ่งที่มันควรจะต้องทำ แต่เราเนี่ยจะกลับมาใช้หัวใจของเรานำทาง หัวใจของคุณคือ wisdom หัวใจของคุณคือปัญญา หัวใจของคุณนะคะสื่อสารสิ่งที่คุณเนี่ยอาจจะไม่ มันเกินขอบเขตที่ความคิดของคุณอะสมองของคุณเนี่ยจะรับรู้ได้ด้วยซ้ำฉะนั้นนะคะ หยุดฝืนยอมรับ แล้วกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเองนี่คือเส้นทางนะคะถ้าทุกท่านนะคะ อยากจะร่วมนะคะในเส้นทางของการหลุดพ้นจากความกลัวนะคะก็สามารถที่จะมาพูดคุยแบ่งปันนะคะหรือส่งคำถามต่างๆเข้ามาได้นะคะหรือว่าไปฟังการแบ่งปันไลฟ์ยาวๆเรื่องของสัจธรรมเรื่องของจิตวิญญาณจาก การแบ่งปันนะคะในพื้นที่ สั่งสมองสร้างสุขได้ที่ Facebook Page สั่งสมองสร้างสุขนะคะอ้อยก็ขอส่งความรักความปรารถนาดีไปยังทุกท่านที่ได้พบกันในคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ